มาดูเคล็ดลับสำหรับการตั้งแคมป์ของพวกเรากันเร็ว โอ้แย่แล้วสิ ขนมของฉันหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ โอ้ยหิวจังเลย ไปหาอะไรกินในป่าดีกว่า ฉันพร้อมที่จะใช้สัญชาตญาณคนป่า และเผชิญหน้ากับธรรมชาติแล้ว <laughs> โอ้ยดูเหมือนว่าข้าจะแพ้ศึกครั้งนี้แล้วสินะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อาหารเหรอ โรส ฉันเอาแอปเปิลมาให้แน่ โอ้ว้าว ขอบคุณค่ะ เจคอบ นายคือฮีโร่ของฉันเลยล่ะ รู้ตัวปะ หายใจเข้า หายใจออก โอ้ย ฉันไม่เป็นไร โอ้ย โอ้ย ให้ตายเถอะ ฉันเกลียดยุงชะมัดเลย อือฮึฉันก็เหมือนกัน มันพยายามจะก่อความวุ่นวายไม่ให้พวกเราทำสมาธิอ่ะ ไม่ได้การละ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ อ๋อ ใช่ งั้นก็เอานี่ไป มินเนี่ยนะ ให้ฉันเอาไปใช้ทำอะไรล่ะ ก็ทาให้ทั่วๆตัวไง กลิ่นของมันจะช่วยไล่ยุงไปไกลๆเลยล่ะ <laughs> ติ๊งตองจังเลย โอ้ย มันไม่เห็นว่าจะช่วยอะไรได้เลย ฉันว่าฉันมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ วู้ น้ำที่นี่เล่นได้สะใจจริงๆ โรสถึงตาเธอแล้วนะ แหละ ฉันรับไม่ได้อ่ะ แต่ฉันมีเคล็ดลับ ใช้เวลาเพียงแค่5 นาทีก็มีน้ำอาบแล้วล่ะฮะ โรส มามะ มาว่ายน้ำกันเร็ว ไม่ละ ขอบใจ ฉันอยากอาบน้ำมากกว่า โอ้โหยฉันเกือบจะจับได้อยู่แล้วเชียว มีใครอยากจะไปหาอาหารในป่าบ้างฮะ ไหนๆพวกเราก็อยู่ข้างนอกกันแล้วนี่นาใช่ปะ ฉันอยากจะได้อาหารแบบมีวัฒนธรรมมากกว่า เธอนี่ไม่เข้าใจอะไรเลย ฉันไปคนเดียวก็ได้ อุ๊ยไข่นี่นา กำลังหาอยู่พอดีเลย โอ้ว้าวว้าวนิกเยี่ยมยอดมากเลยอุ๊ยแย่แล้วสิฉันทำแตกหมดเลยอ่ะว้ายทำอะไรของนายเนี่ยฮะนายเป็นนายพรานของพวกเรานะ คอยบริตั้งใจเด้อ เราก็ไม่คิดว่านายจะเสียอกเสียใจขนาดนั้นนี่ <laughs> มันไม่ตลกเลยสักนิดนะ วันนี้อากาศดีจังเลย สดชื่นดีจัง โอ้โอ ฉันรักธรรมชาติจังปะไปกันแล้วเข้าไม่ล่ะฉันไปไม่ไหวเราพักกันก่อนเถอะเนาะเกิดอะไรขึ้นหรอ กระเป๋าขูดไหล่น่ะเจ็บมากๆเลยดูสิโถโถน่าสงสารจังเลยเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง ฉันมีเคล็ดลับดีๆละ ว้าวเอานี้ไปพันที่คาดกระเป๋าซะ ดีขึ้นเยอะเลย ขอบใจนะเจด เรามีอาหารกระป๋องติดมาด้วยนะจะเปิดกินเลยหรือเปล่าต้องแน่นอนสิอุ๊ย เอ้ยนายทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ ฉันรู้วิธีเปิดนะขอเวลาแป๊บนึงเนาะใจเย็นๆ เขียนบอกเคล็ดลับในการตั้งแคมป์ของพวกคุณใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะ หินก้อนนี้เหมาะมาก งั้นมาเริ่มกันเลย เรียบร้อย อร่อยจัง เจดเธอกินอาหารกลางวันหมดเลยเหรอ ขอโทษทีก็นายหายตัวไปนานมากเลยนี่เนาะแล้วก็เหลือแค่ไออาหารกระป๋องเอาไว้ให้ฉันกินเนี่ยนะฮะ เอาแล้วกองไฟของพวกเราล่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสงสัยว่าไม้มันจะเปียกแน่แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราลองจุดไฟมันฝรั่งทอดกรอบของพวกเราดูล่ะ ลองดูก็ได้ โอ้ว้าวไฟติดแล้ว อายะได้เวลาเผามัชเมลโล่แล้ว yes เราจะต้องจดจำเคล็ดลับนี้เอาไว้ให้ดีๆนะต่อไปนี้ฉันจะเอามันฝรั่งทอดกรอบติดตัวไปด้วยทุกครั้งเวลาที่ออกไปตั้งแคมป์เนาะ ก็คงได้เวลานอนพักแล้วล่ะ นอนไม่ค่อยสบายตัวเลยอะ เพราะว่ามันต่ำเกินไปแฮะ ต้องหาอะไรมาใส่ตรงนี้ โอ้เยี่ยมเลย กระดาษทิชชู่ใช้ได้พอดีพอดีเป๊ะ นุ่มเหมือนนอนบนก้อนเมฆเลยอะ คงไม่มีใครอยู่ตรงนี้สินะ จะได้ผ่อนคลายได้สักที เอาเฮ้ยกระดาษทิชชู่หายไปไหนหมดแล้วเนี่ยตอนแรกมันมีเพียบเลยนี่นา โอ้โอใบไม้ ช่วยไม่ได้ เอานี่เจคอบ เราให้ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย น่าจะครบทุกอย่างแล้วละมั้งเจสวอตกี้ทอกกี้ของเธออยู่ที่ไหนซะแล้วล่ะว้ายแย่แล้วสิฉันลืมไปซะสนิทเลยอะ แต่ว่าฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะพวกเราทำวอตกี้ทอกกี้ของพวกเราเองก็ได้นี่นาเอาจริงดิ คอยดูสิต้องหนุกหนานแน่ๆ เอานี้ไป ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเราไหมทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนฉันได้ยินเธอแล้วทราบแล้วเปลี่ยนโอ้ว้าวนี่ฉันเป็นอัจฉริยะจริงๆเหรอเนี่ย ได้เวลากินข้าวแล้ว เราทำไข่ดาวกันดีกว่าเนอะว่าแต่นายมีไม้ขีดไฟใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้ยแย่แล้วสิฉันลืมไว้ที่บ้านน่ะโอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ มันเป็นหน้าที่ของนายแท้ๆเลย เดี๋ยวก่อน ฉันมีแว่นตานี่นา ใช้แสงอาทิตย์ช่วยจุดไฟก็ได้นี่ งั้นดูนี่ดูนี่ โอ้ว้าว นายทำสำเร็จแล้ว ก็แค่ฟิสิกส์ง่ายๆเองพักพวกเอ้ย นี่แบ่งหน่อยได้ปะ ฉันดื่มไปหมดแล้วอ่ะ งั้นก็ส่งกระป๋องมานี่มะ จะเอาไปทำอะไรน่ะเตาไฟขนาดจิ๋วไง ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ แค่นี้กาแฟของฉันก็เสร็จเรียบร้อย อุ๊ย ขอจิบหน่อยได้ปะเออ ฝันไปเถอะอย่า นี่นิกนั่นนายหรือเปล่าเจคอบไม่มีอะไร ว้ายมานี่สิมานี่สิ โทษทีนะฉันว่ายน้ำไม่เป็นโชคดีที่ฉันติดกระเป๋ามาด้วย หวังว่าไอเดียฉันจะ work เนาะ รอก่อนนะนิก ฉันกำลังว่ายมาแล้ว อุ้ยเจคอบเจคอบมาดูนี่สิมาเร็วมาเร็วที่นี่เหมาะเหม่งมากเลยนะงั้นพวกเราก็อยู่ตรงนี้กันเนาะโอ้ว้าวเยี่ยมไปเลย นี่ลุกขึ้นมา นั่นมันผ้าปูของฉันนะก็ได้ก็ได้ก็ได้หาอะไรมาใช้แทนก็ได้โอ้ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ อะไรเหรอก็นี่ไง โอเคโอเค ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยฮะว้าวนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยก็เปยวนไงไม่เคยเห็นหรือไงฮะนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยก็ดูเองแล้วกัน สบายตัวจังเลย โอ้โห เจ๋วจังเลย คุณชอบวิดีโอพวกเราหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดไลค์ แล้วก็กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย